หลายคนก็ติดตามคดีนี้อยู่ว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนฆ่าพ่อกันแน่
อา
ตำรวจกาฬสินธุ์ใช้เวลา สี่ วันในการรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งสามารถเอาผิดกับลูกสาวนะคะที่ฆ่าโหดพ่อตัวเองฆ่าอย่างโหดเหี้ยมมีการเผาศพอำพรางคดีด้วยนะคะสาเหตุนั้นเกิดจากที่ว่าขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่ให้ก่อนอื่นย้อนไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชมนี่เป็นวันเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่วัยรุ่นเขาถ่ายเอาไว้ได้ในช่วงเกิดเหตุเพลิงกำลังลุกไหม้กระท่อมหลังหนึ่งนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานี้เองในกระท่อมเนี่ยไปเจอผู้เสียชีวิตก็คือนายบุญเลี้ยงอายุเจ็ดสิบสามปีถูกเพลิงเนี่ยเผาไหม้ตามร่างกายค่ะที่มือแล้วก็ที่คอถูกมัดด้วยลวดแล้วก็มีดปลายแหลมเหน็บอยู่ข้างศพด้วยสอบถามผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นลูกสาวของคนตายเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาอยู่กับพ่อเป็นคนสุดท้ายมีพยานนะคะเป็นวัยรุ่นถ่ายคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิดเห็นลูกสาวออกมาจากจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ครับ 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 ครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวลูกสาวนะคะไปสอบปากคำเจ้าตัวตอนแรกปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าพ่อปฏิเสธมาตลอดเลยนะยืนยันนะบอกว่าและหนูจะทำไปเพื่ออะไรไม่ได้มีเหตุจูงใจที่จะให้ฆ่าพ่อตัวเองเลยเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่มีสมบัติอะไรหนูจะทำไปทำไมหนูนี่แหละเป็นคนเลี้ยงดูพ่อมาโดยตลอดถ้าให้พูดจริงๆแล้วถ้าจะฆ่าเนี่ยฆ่าผัวตัวเองไม่ดีกว่าหรอจะไปฆ่าทำไมพ่อเพราะจริงๆแล้วผัวหนูเนี่ยทำประกันเงินเป็นล้านเลยแต่พ่อเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว
โอ้โฮ ครับ เธอก็ยังยืนยันเสียงแข็งนะครับคุณผู้ชม แม้ว่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด มีข้อมูลจากพยานหลักฐาน ไปเจอว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากกระท่อมจุดที่เกิดไฟไหม้ แล้วก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่น วัยรุ่นพยายามถามนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็บอกว่าอย่ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่ามายุ่งด้วย เดี๋ยวจะโดนข้อหาวางเพลิง แล้วก็เผาทำลายหลักฐาน เธอบอกกับวัยรุ่นในพื้นที่ว่าอย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วสำคัญคือตำรวจเนี่ยครับไปเรียกพี่ชายของเธอมาสอบปากคำ แล้วพี่ชายเนี่ยก็สอบปากคำไปตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน ให้ข้อมูลว่ามีเพียงน้องสาวเท่านั้นแหละครับ ที่อยู่กับพ่อแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกัน จนสุดท้ายเมื่อวานนี้ตำรวจไปเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอบปากคำตลอดทั้งคืนจนถึงกลางดึกครับ จนเธอจำนนต่อหลักฐาน ยอมรับสารภาพครับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง เพราะมันมีหลักฐานว่าเธอเนี่ยเป็นคนอยู่ เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับพ่อ แล้วยังไปเจอผลชันสูตรก็คือว่าพบเขม่าวควันในปอด ซึ่งเป็นการเสียชีวิตการถูกไฟคลอก แล้วไปขอกล้องวงจรปิดจากศาล แล้วก็ขออำนาจศาลออกหมายจับตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็แจ้งไปสามข้อหาก็คือฆ่าบุพการี ซ่อนเร้นอำพรางศพ แล้วก็วางเพลิงจนผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วจากการสอบปากคำเนี่ยเธอก็รับแบบนี้ครับว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะไปขอเงินจากพ่อแล้วไม่ได้ ก็เกิดบันดาลโทสะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเธอไปรู้ว่า แม่เนี่ยซึ่งเป็นแม่เลี้ยงครับไปขายที่ดินได้เงินจำนวนหนึ่งหลังจากนั้นก็เลยบอกให้พ่อเนี่ยครับไปขอเงินกับแม่เลี้ยงเพื่อจะเอาไปซื้อรถให้หน่อยแต่สุดท้ายพ่อไม่ไปครับเธอก็เลยเกิดบันดาลโทสะทำร้ายร่างกายพ่อของตัวเองหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อน้ำมันเป็นน้ำมันขวดนะครับก็เอามาเพื่อที่จะเผากระท่อมจากนั้นเนี่ยครับลงมือใช้ลวดเนี่ยมัดมือมัดคอของพ่อในระหว่างที่พ่อหมดลมหายใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็บอกว่ากลัวว่าพ่อจะไม่ตายก็ใช้มีดแทงที่เป็นลำตัวอีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห
หลังจากนั้นเอาน้ำมันที่เตรียมมาครับคุณผู้ชมราดไปตามตัวแล้วก็จุดไฟเผา คือคนก็ตั้งคำถามบอกว่า คนเป็นลูกอ่ะ เห็นพ่อกำลังจะสิ้นใจแบบนั้นน่ะ มัดแล้วเอามีดแทงเอาน้ำมันราด
ค่ะ
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
เห็นบอกว่าจังหวะที่เธอออกมาจากจุดเกิดเหตุเนี่ย เธอเห็นกลุ่มวัยรุ่นยืนดูเหตุการณ์อยู่
ครับ
เธอนี่แหละไปห้ามวัยรุ่นไม่ให้เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะ อ้างว่า เออ เอาผิดฐานบุกรุกได้นะ
ครับ
โอ้โห ฟังหน่อยคุณผู้ชม
อ่ะสุดท้ายเมื่อช่วงเช้า
เรียนเหมือนเดิมไหมปุ้ย ทำไมต้องโกหกอ่ะปุ้ยที่ผ่านมา
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ไหนก็
ไม่สอง
อ่ะ
อ่ะช่วงเย็นวันนี้ทางผู้การก็จะมีการแถลงข่าวชี้แจงคดีนี้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
ส่วนประเด็นที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้ว่าลูกสาวไปขอเงินของพ่อนะคะ กับพี่ชายต่างแม่เพราะขายที่ดินได้เพื่อนำเงินเนี่ยก็ขออภัยเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อรถคันใหม่ เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะว่าที่ดินดังกล่าวตอนนี้ยังขายไม่ได้นะคะ
ครับ
เออโอ้
โอ้โห คือจำนวนต่อหลักฐานจริงๆสุดท้ายต่อให้เธอปฏิเสธดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุดครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าจากการสอบปากคำแล้วข้อมูลที่ตำรวจถ่ายทอดมาเนี่ย เราเนาะหัวอกคนเป็นลูกอ่ะคนเป็นพ่ออ่ะ ทำกับพ่ออย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
อืมค่ะ
เออแล้วคุณก็ยังอยู่ในพื้นที่แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะวันนี้ตอนบ่ายอ่ะตำรวจประเมินบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ชาวบ้านในพื้นที่กาฬสินธุ์เขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะไปจองกฐิน
อืม
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าลูกสาวคนนี้หน่อยทำกับพ่อได้ยังไงอ่ะเออ
เออเอาจริงๆคุณผู้ชมคะดูหน้าดูได้แต่ห้ามรุมประชาทัณฑ์เพราะว่ามันมีความผิดตามกฎหมายนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ลูกสาวทำร้ายพ่อ
ครับ เออ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ